Action
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ อยู่กับคุกทำร้านเปิดดิน
ทำร้านขนมดิน
EP EP สี่นะครับ
ที่ห้าไม่ใช่เหรอ
นี่นะครับ EP สี่
เหรอ
อ่ะนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของคุกดินที่เราทำไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ส่วนส่วนไม้ดินก็ตุยเย่ไปแล้วครับ กิ้งหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วครับ
ส่วนอันนี้เรากำลังจะทำคุกดินอันใหญ่
เอาเป็น เรากำลังจะทำจัมโบ้คุกดินนะครับ
นี่นะครับผม อืมบูดออกมาก่อนช่องจริงจริงๆคลิปนี้ถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเมื่อวานมา มาเย็นเกินไป
เรามาเห็น เพราะว่าเมื่อวานมัวแต่ถ่ายถ่ายการบ้านอยู่นะครับ
แล้วเมื่อวานก็มาเย็นเกินไปด้วย กว่าจะถ่ายอะไรเสร็จ ก็ปาไปจะหกโมงแล้ว
เอาไป
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับค่อยเติมน้ำก่อนได้นะครับคุณเชฟเชฟใหญ่
เชฟใจร้อน
นี่เครื่องมือต่ำ
อันนั้นอันนั้นน่ะของโต๊ะของโต๊ะเรียนหนังสือของฉันเด้อ
อ้าวก็พี่เห็นอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ห้าล้านปีที่แล้วแล้ว
อายุพี่เมื่อกี้ยังไม่ถึงห้าล้านปีเลย
พี่อายุห้าล้านปีแล้วห้าล้านปีก็คือห้าปี
เดี๋ยว
หยุดก่อน อย่าเพิ่งใส่ครับผม คนผสมดินยังไม่พร้อม ได้ งั้นผมจะผสมกับพื้นดิน
ฮ่าฮ่าอย่า
บาพินมันเลอะอยู่แล้วดูดิ จะให้มันไม่เลอะได้ไง ดู
ก็ใส่แก้วไปไง
อืมก็คุณใส่มาเยอะขนาดนี้แล้วผมจะยุ่ง มาวินและอย่างหนึ่งแก้วมันเล็กด้วยนะ มาวินอย่าเพิ่งรีบใส่อย่าเพิ่งรีบใส่ดีกว่า
แล้วจะเอาออกมาใส่ดินทำไมอ่ะ
เอ้าก็ใส่ตรงนี้ไงเวลาตากก็ตากอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไหมมาวิน
ทำให้มันเป็นรูปทรงด้วยเด้อ
ก็พี่กำลังทำเดี๋ยวยังไงมันก็แห้ง ถ้าแขนเสื้อออกเดี๋ยวมันแขนเสื้อมันจะเลอะ ให้มันกลายเป็นเจ็ดก่อน มาวินเอาอันนี้ใส่ในแป้นพิมพ์หน่อยแป๊บนึงถ่ายทำไม ถ่าย ถ่ายไม่ได้นะครับ ผมเป็นเซเลบ <laughs> เซเลบถ่ายไม่ได้ครับ ถ่ายถ่ายได้ครับ ถ่ายไม่ได้ครับ ถ่ายไม่ได้ครับวันนี้เซเลบนะครับ เซเลบครับ ถ่ายไม่ได้ครับ ถ่ายไม่ได้วินดานน้ำออนตินเอาน้ำราดเลยนะตรงนั้นนะมาวิน
อันนี้ อันนี้คือคุกดินคุกดินของจริงแบบจัมโบ้นะครับขอ
มาวินเอาไปลาด
อันนี้อันนี้คุกดินของปลอมนะครับ ผมคุกดินอันนี้เป็นรสเป็นรสโอวัลตินนะครับ คุกดินรสโอวัลติน
มาวินเนี่ยลากไปอ่ะอย่าให้มันมาถึงตรงนี้นะ เพราะตรงนี้พี่จอมไม่ตากไม่ถ่ายไม่ได้ครับ ถ่ายไม่ได้ครับ ผมบอกว่าถ่ายไม่ได้ครับ
แล้วมันปิดยังใสละบ่านี่
ถ่ายไม่ได้ครับ มาวินหมุนอ่ะมันหมุนมันหมุนขวดน้ำอ่ะ
เอาทำไมฉีดไม่ออกอ่ะ
ลองฉีดฉีดไปเรื่อยๆ.